มาความรู้ก็รู้สับลงไปเหมือนลูกสุบลูกสุบในเครื่องยนต์พอขึ้นมาหัวหัวเทียนก็สปากไฟลงไปหัวฉีดก็ฉีดลงไปลูกสูบก็อัดขึ้นมาทุกครั้งเครื่องยนต์จึงติดอันนี้ก็เหมือนกันเมื่อเรารู้ความคิดพอขึ้นมาเรารู้ความคิดความคิดก็ดับทันทีนานๆเข้าไม่คิดอะไรเลยพอแต่จะคิดเราก็รู้มันก็เลยหยุดกันจึงบอกว่าสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติเมื่อเกิดสัมโพธายะแล้วก็นิพพานนิพพานนี่ไม่ได้แปลว่าตายไงนิพพานนี่แปลว่าดับแปลว่าเย็นความคิดนี่ก็ดับไปเย็นไปนี่ท่านจึงบอกว่าอภิญญาญาเป็นไปเพื่อความรู้ยิง่งสัมโพธายะเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเปิดอ่านดูในธรรมจักรประวัตตนโสในหนังสือธรรมวัตรเราเมืองกลับไปถึงห้องถึงกุฏิ หลังจากสัมโพธายาคนนิพายนายะสัมวัตติเป็นไปเพื่อนิพานนิพานน้อยๆเรียกว่าสมยายิกะนิพานตังคณนิกานิพาน,น,านคือความดับเย็นลงชั่วขณะชั่วขณะชั่วขณะที่เรารู้ทันถ้ารู้มากๆเขามันก็พอขึ้นมาไม่ได้มาถึงตนนี้จะสดชื่นมากความสงบไม่ต้องเรียกหามาเองเมื่อเรารู้เขามื่อเรารู้เข้าทันทันแล้วมันก็ดับไปดับไปทีนี้จิตก็สงบเอง นี่จึงบอกว่าเอาความรู้นำหน้าวิปัสนานำหน้าวิปัสสนาปุพังคมังสมาถังภาเวติวิปัสนานำหน้าไปก่อนจเจริญความรู้นำหน้าไปก่อนสมถะจะเกิดขึ้นมาตามหลังคือความสงบเมื่อเรารู้มันจนจนมันคิดไม่ได้มันก็สงบมาถึงตนตรงนีส้สดชื่นมากไม่กลัวความคิดมีความกล้าเป็นที่สุด มึงคิดมาเองแม่กูสิคือฮู่มึงในบัดนี่นจิตใจมันท้าทายเลยมันอยากจะให้คิดเพราะไอ้ตัวรู้มันจ้องรู้อยู่อไปมานั่งจโรอยู่คือจงคนงงเนี่ยเบิดมือคดใดอยู่สองสามเทื่อนับก็ได้ห่วยมึงงงเพราะกูเนี่ยคือคือมันฉลาดเนาะมันบอลแมนงงดอกมันฉลาดอยู่มันโง่อยู่ถ้ามาถึงตนนึงจะรู้สึกตนเองมึงคนโง่เพราะมันรู้ทันเลยมันไม่ได้คิดอะไรพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอัธิ พิ่เวอิมัตสะสัญญาคตัสสอุตริงนิสลาันติแปลว่าภิกษุมีอยู่นะการที่จิตของเธอจะสลัดสัญญาอันเป็นที่ตั้งแห่งสังขารทุกอย่างสูงออกไปมีอยู่อธิแปลว่ามีสัญญาคตัสสอุตริงนิสลาันตินิสลาันนิสลาณะปลวสลัดออกไปสัญญาที่เป็น เป็นเครื่องมือมือให้สังขารปุงปรุงให้เกิดทุกจิตมันจะสลัดทิ้งเหมือนใบบัวใบบอลไม่มีนม้ําน้ํามาตั้งอยู่ไม่ได้ไรนี้หมดมันจึงเป็นนิโรธได้นิโรธนี่พวกเราแปลงง่ายตามครูบาอาจารย์ท่านแปลว่าดับจริงๆนิโรธนี่ไม่ใช่แปลว่าดับนะถ้าจะไปแปลอย่างเรานี่ก็เดี๋ยวครูบาอาจารย์ท่านจะด่าหัวเอาพ่อผมไม่ได้เป็นมหา นี้เป็นอภา,าวาธาตุแปลว่าไม่มีโลทะโรทะนี่แปลว่าขอบเขื่อนกั้นขอบเขื่อนหรือว่าเครื่องกั้นนิโรทะแปลว่าจิตไม่มีอะไรเป็นขอบเป็นเขื่อนเป็นเขตกั้นเอาความทุกข์ไว้เอาปัญหาไว้มีอะไรเกิดขึ้นกับอะไรนี้หมดมันก็เลยเป็นนิโรธท่านก็ไม่รู้จะแปลอย่างไรก็เลยแปลวันแปลว่าดับทุกข์ไม่ผิดดอกแต่ก็ไม่ถึงกับทุกข์ ร้อยเปอร์เซนตถ้าจะแปลอย่างที่ผมว่านี่มันก็ยังหาคำศัพท์ที่ที่ชัดเจนกํำกลมยากให้มันอมความได้ชัดเจนได้ยากก็เลยแปลว่าดับทุกนิโรธไปว่าดับจริงๆแล้วนิโรธไปว่าไม่มีอะไรขอบเขตขังเอาความทุกข์เอาปัญหาไว้มันไหลน้หมดจิตนี่เหมือนใบบัวใบบอนไม่มีขอบเขตกัดเอาน้ําไว้พอน้ําตกลงมาก็ไหลน้หมดนี่มันเป็นอย่างนี้การเจริญสมาธิ ถ้าเอาทำสมาธิสงบไปถึงอัปปนาสมาธิไม่ได้ก็จงทํำจเจริญปัญญามากๆเดี๋ยวความสงบจะตามหลังมานี่เป็นเป็น,เป,นเป็นทางมวยใหม่สําหรับผู้ใดคิดว่าท้อสู้ไม่ไหวมันไม่สงบอย่าไปสนใจกับความสงบแต่จงสนใจกับปัญญากับความรู้มากๆเดี๋ยวสงบจะมาหาเองเหมือนกับเราหนักอยู่ในในบาเราเล่าหาของ อย่าไปสนใจกับความเบาจงวางหาบลงเมือ่อเราวางหาบลงความเบาวิ่งมาหาเองไม่ได้นกไว่ไห้วไม่ได้ออนบอนเทวดาฟาดดินสาธุก้อนข้าไปจาเบาเบาเจ้าทุงาทาาา่งเจ้าถาเจ้าป่าเจ้าเขาขอให้ลูกช้างหายหนักขอให้ลูกช้างจงเบาโยนหาบทิ้งลงไปไม่ต้องไปไหว้หาใครมันจะเบา,บาเองนี่ฉั้นใดก็ฉันนั้นอนะไรนอกวันนี้สมควรแล้ว เวลาเข้ามาทุ่มหนึ่งแล้วผมนั่งมาตั้งแต่บ่ายสามโมงยังไม่ได้พลิกไปไหนเลยขอให้ท่านทั้งหลายช่วยกันสวดมนต์ต่อไปผมจะได้ไปเปลี่ยนอิริยาบถไปทํากายภาพตั้งแต่บ่ายสามโมงมาถึงเจ็ดโมงกี่ชั่วโมงแล้วนี่สี่ชั่วโมงแล้วนั่งมานี้ขอความเจริญงอองงามในอริยะญาณธรรมสัมมาทิฏฐิอันสูงสุดที่จะนําเราออกจากทุกข์ ในวัตตะสงสารจงบังเกิดมีงอกงามในจิตในใจในขันธะสันดานของพิสุสงองค์สามมณเและอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายด้วยอำนาจแห่งธรรมที่เราประพฤติปฏิบัติมาโดยทั่วกันทุก,ท,กทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทิน